สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะครับง่ายๆ คือเวลากินไข่นะหลายๆอย่างนะจะต้มจะทอดจะอะไรแบบนี้นะครับมันก็เบื่อนะครับ เราจะมาทำไข่ตุ๋นกันนะครับเมนูแบบไมโครเวฟง่ายๆเนาะ ส่วนประกอบก็ไม่คือถ้าแบบอย่างพวกที่แบบ กินอาหารควบคุมน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยปรุงเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็จะใช้วันนี้จะใช้ไข่ไก่2ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะครับเป็นหน้ามันเนาะเอามาโรยหน้านิดนึงแล้วก็ ต้นหอมนะครับแล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการทำ ไข่ตุ๋นเนี่ยแบบอร่อยๆนะเขาก็จะใช้เป็นน้ำซุปแทนนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นน้ำเปล่านะ อัตรา ส่วนผสมระหว่าง น้ำเปล่ากับ ไข่เนี่ยประมาณไหนก็ประมาณ ถ้าเกิดว่าไข่1ใบก็น้ำประมาณไข่ครึ่งใบประมาณนั้นนะครับถ้าไข่2ใบก็น้ำเปล่าประมาณ ไข่1ใบโอเคนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตีนะครับถ้าเกิดใครไม่มีที่ตีก็ใช้มือตีนี่แหละนะครับปกติผมก็ใช้มือตีนี่แหละ คือจริงๆเนี่ยนะครับ เวลาที่ทำนะก็จะปรุงอย่างอื่นด้วยก็ได้นะใส่พริกไทยใส่อะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับสูตรเขาอ่ะบางคนเนี่ยนะครับเขาจะทำเป็นน้ำซุปมาแล้วมันจะสำเร็จอยู่ในน้ำซุปอยู่แล้วนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็จะเอาไปกรองก่อนเพื่อให้เนื้อไข่มันละเอียดนะครับเวลาไป นึ่งหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเด้งฟูแล้วก็เนียนเนาะ แต่เราจะใช้ไมโครเวฟนะครับง่ายๆเวฟแค่เพียง2นาทีก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ตีให้มันเข้ากันดีๆนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อตีไข่ได้ที่แล้วนะครับมันจะเป็นฟองอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครจะกรองก็ดีนะครับแต่ไม่กรองก็ไม่เป็นไรเนาะ มันจะมีกระชอนเล็กๆนะครับอันนี้ผมใช้กรองผิดประเภทนะครับ แต่แค่ให้ฟองมันออกเฉยๆนะครับ มันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยมันเนียนขึ้นนะครับให้ไข่เราเนี่ยเวลานั้นมันเนียนขึ้นนะครับ นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใช้กระชอนละเอียดมันก็จะแทบไม่มีฟองติดไปเลยเนาะ ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเวฟก่อน ไฟก็จะเป็นระดับมีเดียมนะครับที่ผมใช้ ขั้นแรกผมจะเวฟก่อนประมาณ1นาทีนะครับ จะให้หน้ามันเซตก่อนแล้วเราก็จะใส่ท็อปปิ้งนะใส่กุ้งเข้าไปนะครับ นี้นะครับ ใส่กุ้งเราเลย มือถือมันอาจจะมองไม่เห็นมิตินะครับ แต่ตัวจริงก็สวยอยู่นะครับ กินได้อยู่ คลีนๆนะ แล้วก็ไปเวฟต่อนะครับสักประมาณ1นาทีก็จบแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ ลองไปทำดูนะครับง่ายๆเนาะ